อยู่กับรายการฆ่าคนนะครับ นี่ไม่ใช่ห้องประจำตัวของเรา แต่เป็นอีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวก็รู้ ไม่ต้องสนใจอะไรครับ มันก็แค่เสียงแมวผมเอง เอาละ วันนี้เราไปอะไรมาด้วย อะไร เครื่องบดประหารสุนัข ไม่ใช่ เครื่องบดประหารชีวิตโว้ย ไอ้ เอาล่ะ เราต้องเสกมนุษย์ออกมา เรียบร้อยแน่ เรียบร้อยแน่ ไม่ต้องมาเอาเลย ไม่ต้องมาเอา ไอ้เด็ก เนื้อก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาแหละ ไปดูเนื้อกัน มันจะสดใสสักแค่ไหน ไม่เหลือ ไอ้ควาย มาบดเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ต่อ เมื่อไหร่จะมา เนื้อแฮมเบอร์เกอร์ เออ นั่นแหละ ขอให้เหลือซากหน่อยนะ ซากเนื้อศพก็ยังดี สวย มีขา ขาก็ยังดี อ้าว ทำไมมันเป็นสีแดง เย้ ได้เวลากิน หมับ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  อร่อยจริงๆ เลย เนื้อแฮมเบอร์เกอร์พวกนี้ เอ้า เครื่องเป็นไรเนี่ย เครื่องติดบั๊ก เฮ้ย ลงไปดิวะไอ้เนื้อ เฮ้ย ลงไปดิวะ เนื้อ
บอกให้ลงไปก็คือลงไปไง ดีวะ ไอ้เครื่องบดเนื้อ
จบแค่นี้แหละรายการเรา ขอขอบคุณนะ